มีที่ประเทศ ภาษากลางที่ใช้ก็คือภาษาอังกฤษ ครูสอนผมแล้วภาษาอังกฤษนั้น รู้ไหมรู้ เอาแต่หนุ่ยมึงเห็นว่าไปเรียนอังกฤษ สื่อสาร อังกฤษเพื่อการสื่อสาร มันเจ๋งเดี๋ยวกูสอนเอง ได้ภาษาอังกฤษถามมา มะม่วง mango เต่าอังโล มีดอีโต เมียตีหัวโน พี่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเลยวันนั้น กันกูจำได้เท่านี้ เอาทีนี้ถ้ามัง R A T R A T ไอ้ไรแล้วอ่ะพี่เจ้า นึกไม่ออกดิ แม่พ่อ A R T นึกไม่ออกเว้ย และอนุบาลนี่รู้เต่ากูหรือ R A T อ่านว่า rat แปลว่าแมว บ้านผมมึง rat แปลว่าแมว A C A T cat แปลว่าแมวอื้อ บางบางที มันก็เป็นแมว บางทีมันก็เป็นหนู เปรตแต่ หาเรื่องเอาตัวรอดมึง ถ้ามาเลยน้อง ถ้ามาเลยวันนี้ที่ตั้งใจเลยนี่ผมมีตามเตือนตาม รถเครื่อง มอเตอร์ไซค์ <laughs> เก่งนี่ รถเครื่องมอเตอร์ไซค์ น้ำมันเม็ดแอนเดรุน มาสร้างติดในมันลาว น้ำมันเม็ดแอนเดรุน รุ่นไม่ไหวแอนเดอร์พิง ค่าตังไม่มีแอนเดอร์โยนโคลม เปรตแต่ ไอ้ไร ในวันก่อน บ้านเราในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมัน ในน้ำมีปลาหนูนะในน้ำมีข้าวตั้งทาเลเจ้านะ อยู่ที่กลางป่าใหญ่ น้องเจ้าหน้ามายืนแล้วพี่โน้ตั้งแต่ใกล้กลางป่าใหญ่ข้าวช่วม ไอ้ไรต่อ นึกไม่ออกแล้วดิ ได้แต่วันนี้ ตามมาตาทุก ไหนพี่บอกที่วันนั้น ทำไมพี่พาสุบินไปตลาดแล้วร้องให้กลับมา บอกตอนนี้ มึงบอกเลยที่เขาอยากรู้กันหน้าโรงเต็มเม็ดโล มาแต่น้องรอยจ้ามทิพว่าโล แล้วลักกิโลกูเพิ่งเห็นว่าน้นชุมพรน้องนี่แหละพิจารณาที่สุด ใช่อะ ปูกระดานมาเหรอ <coughs> ไม่พิจารณาปลือกูมาตรงนั้นก็บอกว่าสองร้อยสามสิบเอ็ด ไประนอง พุทธไปแปดร้อยเมตรร้อยสิบสองโล น้นไหนไร ไม่รู้คนทำน้นกับคนที่ทำลักไม่ตกลงกันนะ